สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอความรู้สึกหลังเล่นจบกับเกม Firegirl Hack 'n Splash นะครับ Rescue DX อ๋อชื่อยาวมาก เอาสรุปสั้นๆเลยนะครับ เป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะครับ สนุกนะ คนที่ชอบเล่นเกม roguelite แล้วไม่อยากอะไรที่มันซับซ้อนมากก็เล่นได้เลย คนที่อยากจะเริ่มเล่นเกม roguelite ก็เล่นได้เลยนะ เพราะว่าระบบเกมนี้ไม่ค่อยซับซ้อนให้เราแบบคนที่ยังไม่เคยเล่นอ่ะเข้ามาศึกษาได้ ส่วนด้าน gameplay ก็จัดได้ว่าเพลินๆถึงขั้นสนุกนะ สนุกกันแหละ ผมก็ค่อนข้างชอบนะอุ้ย คือผมจะเล่นแบบ จะได้กะจะเอาจบหรืออะไรอ่ะ คือจะก็ปลดล็อกของไปเรื่อยครับ คือเนี่ยในนี้มันจะมีร้านขายของก็มีหมวกชุดรองเท้าจะเพิ่มโล่ให้เรานะ แล้วก็มีขวานธรรมดา ซึ่งขวานเนี่ยมันจะฟันเร็วขึ้นใช่ไหมขวานเริ่มต้นมันจะช้านิดนึง แล้วผมอ่ะก็คือพอซื้อหมวกมันจะปลดล็อกห้องนี้ไง ซึ่งผม กะจะเล่นเก็บเงินจะมาซื้อขวานน้ำแข็งนี่280,000คือคิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นอยากรู้มันจะเป็นยังไง ผมคิดว่าอาจจะใช้ฟันไฟได้เลยนะไม่ต้องใช้น้ำดับเพลิง เดาเอานะยังไม่ได้ แต่กลายไปมาก็ไปเจอ ปลดล็อกในเรื่องจนจบเฉยเลยอ่ะแต่คือจบแล้วก็มาเล่นต่อแหละก็คือวนลูปไปเรื่อย แต่เครื่องอย่างหนึ่งคือฆ่าบอลได้เว้ยเราก็ไม่ได้เงินอะไรเลย เงินก่อนนี่มี5,000ฆ่าได้ไม่ก็ได้5,000โคตรจะแบบ อะไรวะอุตส่าห์ฆ่าบอลได้มีให้ เนี่ยคือปลดล็อกเนื้อเรื่องคือเก็บหนังสือเล่มเนี้ย ครบ เรื่อยๆอ่ะมันผมไม่แน่ใจว่ามี12เล่มเต็มไหมแต่คือผมได้12เล่มก็ปลดล็อก บอสมาเลยอ่ะ เฮ้ยหัวหน้าเราไปไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เอาไม่เอา เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตายตายไปครับ เอาเป็นว่าอะไรเนี่ยคือ ด่านมันจะสุ่มๆให้ตามสไตล์นะ มีประมาณ4ด่านนะครับ ด่านแรกก็จะเป็นเนี่ยอาคาร เนี่ยนะ ช่วงแรกๆอ่ะมันจะน้อยมันเราจะมี ห้องให้เรากบกู้ไม่ค่อยเยอะหรอก น้อยอยู่แล้วก็พอลูปข้างหลังมันจะเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆตัวเกมเราก็ต้องมาแบบช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนี่จะมีเห็นไหมไอ้ซ้ายบนน่ะ ที่เป็นรูปคนวิ่ง3คนอ่ะ อันนี้คือ มี3คน เราช่วยให้ครบด้วยถ้าช่วยไม่ครบมันก็จะขึ้นว่ามีผู้บาดเจ็บกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุติเราช่วยไม่ได้นะ เกมนี้แบบตกจากที่สูงก็ตายเลยนะครับเสียเลือด นี่สมมติเราตายตายตาย ตายให้ดู โอเค แต่ตอน intro เข้าด่านมันจะบอกว่าภารกิจนี้มีคนกี่คนให้ช่วยอะไรเงี้ย ซึ่งภารกิจก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนิดๆหน่อยๆซ้ำๆกันไป นี่เราตายอ่ะมันจะมีคนเสียชีวิต4คนรวมของเราด้วยนะ City Hall นี่เราจะได้ทุกครั้งที่ผ่านด่านเราอัพเพิ่มได้ที่ตัว City Fund อ่ะ แล้วก็อ้าวถ้าตายแล้วจะเสียค่ารักษาพยาบาลด้วย แต่เราก็จะมาอัปเกรดตรงนี้ได้ เราต้องช่วยคนพวกนี้ก่อนนะถึงจะปลดล็อกได้ ให้ดู นี่ถ้าช่วยคนนี้เราก็จะปลดล็อกห้องพยาบาลก็จะเพิ่ม เอ้ยจะลดช่วย อันนี้นี่เรื่องสำคัญลืมอันนี้ก็เลยสำคัญมาก ถ้าเราไม่ปลดล็อกคนเนี้ยเวลาเราเก็บกล่อง First Aid อ่ะ มันจะเพิ่มเลือดให้เราไม่ได้ด้วยนะ เราต้องมาเก็บกล่อง First Aid ก่อน เอ้ย เราต้องมาช่วยคนนี้ก่อนแล้วก็ เก็บกล่อง First Aid ถึง ต้องมาอัพตรงนี้ด้วยอ่ะ มันจะเพิ่มว่าเนี่ย เวลาเรา restore ได้กี่ดวงใช่ไหม เราต้องมาปลดล็อกตรงนี้สักอันหนึ่งก่อน เราถึงจะเก็บกล่อง First Aid แล้วใช้ฮิวเลือดเราได้ช่องหนึ่ง ถ้าไม่ปลดล็อกเราเก็บกล่อง First Aid แล้วก็ฮิวเลือดไม่ได้ ตอนแรกผมก็สงสัยว่ากดฮิวเลือดแล้วเลือดไม่ขึ้นมา อันนี้ก็ลด ถ้าเราตายระหว่างด่านจะลดค่าเสียหาย ปกติเสีย1,000ถ้าเราอัพมันจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย นี่ก็เป็นปลดล็อกปืนฉีดน้ำของเรา กล่องเก็บน้ำที่ restore น้ำ ส่วนนี้ก็นี่เป็น communication ก็เหมือนกับ ก็เนี่ยอัพค่า อัพพวก boost fan donate อะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องช่วยคนนี้ด้วยนะ แล้วก็ถึงจะปลดล็อก แล้วก็มี นี่น้องหมา น้องหมาเนี่ยช่วยด่านไฟไหม้ป่าได้ดีไม่ต้องด่านไฟป่าทุกด่านแหละ มันจะบอกว่าแบบ มีคนยังอยู่อีกฝั่งนี้นะ ถ้าเราจะไปฝั่งซ้ายแล้วมีน้องหมาลูบอยู่แสดงว่าจะมีคนอยู่ฝั่งขวาที่เรายังไม่ได้ช่วยฝั่งขวา เรายังไม่ได้ไปช่วยต้องวกกลับไปหาให้เจอ คือมันจะช่วยหมามันจะช่วยให้เราแบบไม่พลาด การช่วยคนนะ อันนี้ก็จะอัปเกรด พวกหน่วยเงิน incoming income อะไรพวกนี้ ปึ๊บ นี่ก็ห้องปลดล็อก อันนี้เป็นพวกเหรียญตาเรานะ เพื่อมีเป็นเหมือน achievement อ่ะ ดูเงื่อนไขได้แต่ละอัน ผมไม่ได้ปลดล็อกหมดอ่ะ ส่วนนี้พ่อครัวก็เพิ่ม แม็กฮาร์ด ต้องมีคนหนึ่ง นี่เจ๊ช่างซ่อมรถ เจ๊ใส่หมวกแดงอ่ะ เขาก็จะช่วยเพิ่มเวลาให้เรา แบบไปถึงภารกิจแล้วมีเวลาเพิ่มขึ้นจากเดิมเงี้ยสามทีละ30วิ30วิ ประมาณนี้ แล้ว stage อ่ะก็จะมีแบบ3ด่าน 4ด่าน ก็มีตึกใช่ไหมแล้วก็มี เป็น รถไฟ ซึ่งรถไฟเนี่ยเราก็ต้องไป ถึงหัวขบวนให้ได้อะครับแล้วก็ไปหยุดรถไฟ ซึ่งรถไฟเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ซึ่งถือว่าเป็นด่านปั๊มเงินได้เลยนะครับเพราะมันจะจบเร็วแต่ผมมาตายรถไฟประจำเลยชอบ โดนไฟเดี๋ยวนิดนิดหน่อยๆแม่งกระเด้งตกรางตายเลย อย่างสิ่ง แล้วก็นี่ด่านที่ผมชอบสุดคือไฟไหม้ป่าเขาทำแบบสวยมากเลยอ่ะ คือด่านเขาจะแบบ ใหญ่โตอะซึ่ง ไฟไอ้ด่านไฟไหม้ป่าเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องปลดอัปเกรดไอ้ปืนฉีดของเราอะให้มันแรงขึ้นประมาณ3หรือ4ลูกถึงจะปลดล็อกเพราะมันต้อง ยิงให้กระโดดสูงไงถ้าตอนแรกเราจะยิงให้กระโดดสูงไม่ได้ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะผมอัปเกรดให้เป็น3หรือ4แหละมันจะเพิ่มด่านไฟไหม้ป่าขึ้นมาให้เลย ตอนไฟไหม้ป่าก็มีช่วยทรงช่วยสัตว์อะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกด่านหนึ่งก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าก็จะคล้ายๆกับตึกแหละแต่มันจะใหญ่กว้างขวาง ก็ประมาณนี้ stage ก็มีเท่านี้นะ นี่ที่แล้วก็นี่ที่ผมเล่นจบเพราะว่าผมจะเก็บเงินซื้ออันนี้ เพราะเราซื้อของในห้องอุปกรณ์ครบแล้วอะ โล่ถุงมือเฮ้ย โล่รองเท้าหมวกอะมันจะปลดล็อกห้องนี้เรามาซื้อขวานเทพราคา280,000ซึ่งเอาจริงถ้าเล่นจริงก็ไม่ง่ายไม่ยากนะแป๊บเดียวนะเพราะเราปลดล็อกอะไรได้รอบนึงก็ได้อย่างระดับผมอะถ้าเล่นผ่านด่านอะ รอบนึงก็ได้3-4 หมื่นบางทีก็50,000อะ แต่พอดีพอจบแล้วมันก็เลยหมดไฟเล่นและขี้เกียจเล่นละ อันนี้เป็นขวานระดับ อัปเกรดที่เราซื้อมาจากอันนี้นะจะฟันเร็วขึ้นปึ๊บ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  ซึ่งขวานน้ำแข็งผมคิดว่าคงเอาไว้ฟันไฟได้เลยอ่ะ โอเคสรุปกับเกมนี้นะก็คือเป็นเกมที่ เล่นได้เลยนะสนุกนะ ถือว่าไม่เสียเวลาเพลิดเพลินสั้นๆจบเร็ว โอเคขอบคุณครับ